ทำไมอ่ะจึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
คำนี้เป็นคำถามที่เหมือนจะบาดใจนะคะ
อืม
จริงๆแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่สถานะที่เลวร้ายค่ะแต่ก็ไม่ใช่สถานะที่ตั้งใจเลือกค่ะท่าน
วันที่เราสมมติเราจะแต่งงานกับคนนี้แต่เรายังมีความรู้สึกลังเลใจอยู่สักเล็กน้อยเนี่ยไอ้ความลังเลใจนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลในปัจจุบันนี้ก็ได้
เป็นชนวนได้
งั้นผมสรุปเลยว่าผู้ชายเป็นสาเหตุ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยวันนี้เรียกว่าดูเด็ดเผ็ดมัน วันนี้หลายๆคนต้องบอกว่ารู้จักหรือไม่รู้จักไม่ใช่รู้จักหรือไม่รู้จักแขกรับเชิญนะครับแต่รู้จักหรือไม่รู้จักกับเรื่องนี้ เรื่องของ แม่เลี้ยงเดี่ยวเราได้ยินกันจนคุ้นหู คำถามแรกนะครับก็คงจะต้องถาม อาจารย์อังก่อนอาจารย์อัง ทำไมอ่ะจึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โอ้ย <laughs> ค่ะ จริงๆคำนี้เป็นคำถามที่เหมือนจะบาดใจนะคะท่านแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายจิตใจจริงๆแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่สถานะที่เลวร้ายค่ะแต่ก็ไม่ใช่สถานะที่ตั้งใจเลือกค่ะท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่า
อืม
มันอาจจะตั้งต้นไม่ดีตรงที่เรารู้สึกว่าเราไปไม่ได้กับคู่กรณี
โอ้เป็นคู่กรณีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมันไม่ใช่คู่กรณีเนี่ย
ใช่ค่ะมันเปลี่ยนสถานะได้เมื่อเราแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดคู่กรณีขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้ทีนี้เมื่อไปต่อไม่ได้ค่ะผู้หญิงก็มีทางเลือกค่ะท่าน
อืมอืม
เราต้องเลือกค่ะว่าเราจะเป็นมิติไหนของชีวิต
อืม โดยเฉพาะ
เราจะ
ยุคปัจจุบันนะ
ใช่ค่ะ
ที่วัยรุ่นเนี่ยเขาบอกเลยบอกเฮ้ยถ้างั้นนะอยู่ก่อนแต่งก็ได้จะได้ไม่ต้องไปเป็นมีคู่กรณีตอนหลังแต่ตอนนั้นไม่ใช่
ไม่ดีกว่าค่ะเราก็มีความเป็นช่วงวัยที่ยัง conservative ไงคะเราต้องรัก
อืม
ครอบครัวรักพ่อแม่ก็ไว้หน้าท่านหน่อยอะไรเงี้ยเราก็แต่งงานให้เรียบร้อยค่ะก็พอผ่านมาสักระยะหนึ่งการใช้ชีวิตคู่มันไม่เหมือนกันที่เราเพิ่งรักกันไงคะท่าน
อืม
มันก็จะต้องมีวิธีการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็พอเราไปด้วยกันไม่ได้ค่ะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอะค่ะท่านเราก็ต้องตั้งหลักค่ะว่าเราจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนแล้วก็
อืม
อะไรคือความสุขที่เราชอบ
อืม
นี่
การปิดทำไมอ่ะทำไมจึงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์อังบอกนะคะมันมีหลายปัจจัยนะคะในการที่เราจะ เลือกดำเนินชีวิตต่อค่ะซึ่งของปิ่นเองเนี่ยปิ่นคิดว่าตอนที่ปิ่นตัดสินใจเลือกเนี่ยปิ่นคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากยากเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคือเราต้องมีลูกนะคะเลือกว่าสิ่งไหนที่เราจะทำแล้วมันดีที่สุดในวันนั้นและเวลานั้นของเราจริงๆแล้วจะส่งผลต่อการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตในวันนั้นปิ่นบอกเลยว่า ถ้าเราตัดสินใจแล้วค่ะเราจะไม่กลับไปตรงนั้นอีกแล้ว
อืม
มันคือการตัดสินใจหนึ่งของเราเลย
ไอ้ตัดสินใจตรงนั้นเนี่ยกับตัดสินใจที่เลือกเขาที่จะเป็นพ่อของเด็กพ่อของลูกเนี่ยอะไรยากกว่ากัน
โมเมนต์มันต่างกันค่ะ
อืม
วันที่เราตัดสินใจ ถ้าเกิดวันที่เขาจะเป็นพ่อของลูกคือวันตัดสินใจแต่งงานนั้นมันเป็นวันที่มีความสุข ใช่ไหมคะวันที่เรามีความรู้สึกว่าเรา
อืม
คาดว่าเราพร้อมแล้วและคิดว่าเราพร้อมแล้วถูกไหมคะ
และกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยตอนอายุ ของ ลูกชาย เท่าไหร่
ประมาณ4 ขวบค่ะ
4 ขวบ
ใช่สี่
ก็แน่นอนก็อย่างน้อยก็อยู่กันมา 4-5 ปีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วจึงตัดสินใจตรงนี้
ใช่ค่ะ
ก่อน 4-5 ขวบนะ คิดว่าจะตัดสินใจแบบนี้ไหม
ไม่เลยค่ะ
หวานชื่นตลอด
ไม่ได้หวานชื่นตลอดนะคะแต่ปิ่นคิดว่าการใช้ชีวิตคู่มันไม่มีเลยนะว่าจะแบบทุกวันคือวันที่ happy แม้กระทั่งทุกๆวันเนี้ยค่ะเราก็ไม่ได้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วทุกวันเรา happy เราทุกวันเนี่ยเรามีสุขกับทุกข์ปนกันขึ้นว่าในวันนั้นอะเรารับเรื่องไหนเข้ามาในชีวิตเรา
อาจารย์อัง แต่งงานแล้วกี่ปีจึงจะถึงจุดที่บอกเฮ้ยมันไม่ happy เลยอ่ะ
เออแต่งงานตอนอายุ29มาถึงจุดที่มีปัญหาจริงๆแล้วเราเจอปัญหาก็คือประมาณ37ค่ะท่าน
37 เฮ้ยก็อยู่ได้นานเนาะ
ค่ะ ก็ <laughs> นานเนี่ย
นานนะ
คือเรา
ตอนนั้นอยู่นานนี่หมายความว่าอยู่แบบทนบ้างไหม
ท่านค่ะการใช้ชีวิตคู่ของคนสองคนมาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้สวยงามทุกวันหรอกค่ะมันเป็นเรื่องปกติทีนี้เราก็ไม่ได้วางแผนหรอกว่าแต่งงานเสร็จเราตั้งใจจะเลิกแล้วเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยววันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติแหละแล้วเราก็
อืม อืม
เป็นตัวของตัวเราให้มากที่สุดเราพยายามให้มีความคือคนเราเวลาเป็นตัวของตัวเราเราจะมีความสุขในมุมของเราไงแต่ทีนี้ถ้าเราต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเราดัดตัวเองมากๆแล้วทำให้คนคนนึงมีความสุขเพื่ออีกคนนึงมากเกินไปเราก็จะไม่มีความสุขเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่เราไม่ได้แพลนว่าเราจะเลิกกัน
และไอ้วันที่ตัดสินใจเลยยังไงก็เอาละมีลูกก็มีลูกเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวได้
ค่ะ
มันมีอะไรที่อาจจะบอกว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจเลย
จริงๆมันต้องมีปัญหามาก่อนนะคะมันต้องมีชนวนเราไม่ได้อยู่ดีแล้วตั้งใจบอกฉันจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฉันรู้สึกมันท้าทายไม่ขนาดนั้น
ไม่ใช่มือที่สาม
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เราเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวแต่ไม่ใช่ของเราไงคะเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นเรามีลูกลูกเล็กเงี้ยค่ะลูกก็ประมาณ2
อืม อืม
ขวบครึ่ง3 ขวบตอนนั้นค่ะประมาณนั้น
งั้นผมสรุปเลยว่าผู้ชายเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยไปมีมากกว่าเราอาจารย์ปิ่นล่ะ
ไม่
จริงๆปิ่นว่ามันอาจจะไม่ใช่สาเหตุตรงนั้น
ซะทีเดียว
ซะทีเดียวสำหรับทุกครอบครัวนะคะ
ใช่
ในบางสาเหตุอาจจะเป็นด้วยเรื่องสภาวะจิตใจที่มันมีมานานแล้ว
อืม
คือจริงๆปิ่นว่าการที่สมมติย้อนเวลากลับไปของคนทุกคนนะคะก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยมันต้องมีช่วงที่เราใช้ชีวิตศึกษากันจนมั่นใจก่อนว่าเราจะดำเนินชีวิตกับคนคนนี้จริงๆแต่ถ้าในวันที่เราตัดสินใจ
อืม
แล้วยังเกิดความลังเลใจ ในวันนั้นนะในวันที่เราสมมติเราจะแต่งงานกับคนนี้แต่เรายังมีความรู้สึกลังเลใจอยู่สักเล็กน้อยเนี่ย ไอ้ความลังเลใจนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลในปัจจุบันนี้ก็ได้ใช่
เป็นชนวนได้ใช่ไหม
แล้วลังเลมากไหมก่อนที่จะตัดสินใจตอนนั้นนับเวลาแล้วประมาณเท่าไหร่
คือปิ่นมีความลังเลใจในตรงนั้นนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นตัวตนของเรา คือปิ่นคิดว่าทุกคนนะมีความเป็นตัวตนของเรา ตัวตนในสิ่งที่เราเป็น ตัวตนในสิ่งที่เราคิด แล้วก็เราถูก grooming มาคนละแบบ เราถูกเลี้ยงดูมาคนละอย่าง
อืม
อืม
ทัศนคติ attitude อะในบางเรื่องที่มันไม่ได้จริงๆ มันก็คือไม่ได้จริงๆ
อืม
แต่ปิ่นมองว่า ไม่ใช่ปัจจัย เดียวนะคะ ที่สมมติว่า มือที่สามมันจะเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้เราเลิกกันมันไม่ใช่
อืมเสมอไปอืมอืม
เพราะว่าในบางคู่บางกรณีอะค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยมากมายกว่านี้เขายังประคับประคองได้
ใช่
แต่คือการที่เราจะแบบ broke up ไปเลยเนี่ยนั่นคือ มันต้องมากกว่าหนึ่งปัจจัย คือปิ่นเชื่อแบบนั้น
พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ปิ่นเนี่ยเข็ดผู้ชายไปเลยไหม
ไม่ได้เข็ดกับผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิต
อืม
แต่ปิ่นจะ treat เขา ในลักษณะที่ เรา ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นแล้ว
ซึ่งตรงนี้อาจารย์แอง จากบทเรียนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันได้บทเรียนอะไรบ้างที่เราจำมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย
จริงๆมันก่อนที่เราตัดสินใจแม่เลี้ยงเดี่ยวมันมีเวลาของมันนะท่านเพราะเราจะต้องใช้เวลาในการกลั่นกรองค่อนข้างเยอะคือถ้าผู้หญิงคนตัวคนเดียวมันจะง่ายนะคะในการที่เราจะเปลี่ยนวิถีชีวิต
อืม
แต่พอเรามีลูกด้วยค่ะการคิดสารณะสารตะทุกอย่างมันต้องค่อนข้างจะถี่ถ้วนพอสมควรใช้เวลานานพอสมควรค่ะแล้วพอจังหวะที่เราบอกว่าเราพร้อมแล้วมันต้องถึงเวลานะท่านมันต้องมีคลิกว่าแบบเราพร้อมแล้วแหละเรารู้สึกว่าเราถึงเวลาที่เราควรจะต้อง move แล้ว
สาวใต้เนี่ยอดทน
มากพอสมควร
ถามจริงๆว่า <laughs> ถามจริงๆว่าตอนที่ตัดสินใจต่างๆตอนนั้นร้องไห้ไหม
โอ้โห ต้องถามว่าตั้งแต่วันที่เราเจอปัญหาจนวันที่เราตัดสินใจเนี่ยค่ะ
ร้องไม่หยุดเลยเหรอ
ใช้เวลาน่ามากพอสมควรในการรักษาตัวเองให้เราถึงวันที่เราบอกว่าเราพร้อมแล้วเราถึงจะเดินต่อค่ะท่านมันไม่ใช่แบบเจอปุ๊บเราใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาอังจะไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาร้องมันคงมีแหละมันชีวิตมันต้องมี
อืม
<laughs> โอ้ไม่ได้วางแผนแต่งงานเพื่อจะหย่าเพื่อจะเลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันต้องรอจนถึงวันที่แบบมันก็มีคนที่เคยบอกเราว่าถึงวันหนึ่งมันจะบอกเราเองว่าเราพร้อม
อืม อือฮึ
แล้วเราค่อยเดินต่อ
แล้วจากการที่มีพื้นฐานในการเรียนทางนาฏศิลป์การแสดงต่างๆมาไอ้ตรงนั้นช่วยเราบ้างไหม
ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยเลยค่ะหนูไม่ใช่คนหวานท่านข้อเสียของหนูคือหนูไม่หวาน
จริงเหรอ ขนาดไม่หวานแล้วตอนที่เขา พ่อของเด็กเขาจีบอยู่เนี่ย
หนูไม่ใช่คนหวาน
มันต้องหวาน
ไม่ใช่เลย
เหรอ
หนูบอกกันเลยหนูเป็นสาวห้าวนะถ้าชอบหนูต้องชอบในความห้าวของหนูหนูจะไม่มี
อืม
moment แบบหวานจ๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่มี น้อยมาก
ยังไม่ได้ตอบนะว่าบทเรียนจากการที่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตรงเนี้ย กับการที่จะคบหรือดูใจผู้ชายต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้เยอะเหมือนกันค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเรามายืนถึงจุดที่เราเคยมีคนที่อยู่ด้วยเป็นครอบครัวแล้ววันหนึ่งเรามาอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย อะไรคือชีวิตที่เราชอบ
อืม
เราก็พบว่าจริงๆเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นอิสระเนาะเราไม่ต้องดูแลใครแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า
อ้าวเราก็มีสิทธิ์แล้วอะท่าน
มันกลายเป็นว่าดูเหมือนว่าพอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเห็นอะไรต่างๆเยอะๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเราน่าจะนึกถึงตัวเราเองให้มากที่สุด
วันที่ตัดสินใจเลิกก็คือเรานึกถึงตัวเองและลูกค่ะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะเราจะเก็บกดแล้วเราจะเครียดแล้ว
อืม
pressure มันจะไปลงกับเด็ก
อืม
ค่ะทีนี้เรามองว่าการที่เราอยู่ในจุดที่เรามีความสุขแล้วทุกคนจะมีความสุขด้วยกันในเรื่องของอารมณ์มันน่าจะดีกว่าเราก็เลยถอยออกมาค่ะทีนี้มันก็ได้บทเรียนค่อนข้างเยอะค่ะท่านจากการเรียนรู้ตรงนั้นว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็เป็นจุดที่เรามีความสุขในแบบนึงที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราชอบ
พอเป็นตรงนี้แล้วจึงทำให้แบบว่าคนผู้ชายคนต่อๆไปเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยยากขึ้นละ
ก็ยากขึ้น ยากขึ้นยากขึ้นค่ะยากขึ้น
อืม เพราะว่าต้องกลั่นกรองเยอะเลย
ไม่ขนาดนั้นนะคะ <laughs> พอถึงวัยนี้มันจะมีคนเข้ามายากนิดนึงเขาก็ไม่เข้ามาง่ายๆหรอกท่านเขาก็เห็นว่าเราเป็นสาวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ มัน ใช่
สาวใหญ่แล้วเหรอ ตัวนิดเดียว
อายุ
อายุไงคะอายุแต่มีพันธะพ่วงมาอีกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่
ค่ะเราก็ต้องดู
อืม
ใช่
เยอะเขาเยอะขึ้น
เฮ้ยพันธะไม่ใช่พันธะมั้งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยของแถม
ก็ดีค่ะ
อืม
ถ้าใครมองแบบนั้น
เออจนโชคดี
ถ้าใครมองแบบนั้นนี่แสดงว่าปิ่นจะเลือกเลยใช่ไหม
อืม
อ้าวเขาบอกโอเคพร้อมที่จะรับบทเป็นลูกอะไรต่างๆเหล่านี้ที่สมบูรณ์แบบ
ไม่ ไม่
ไม่เชื่อใจเขาเหรอ
ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่เชื่อใจอะค่ะปิ่นว่าการที่เราจะรับใครเข้ามาอีกคนนึงอะ คือเราต้องคิดมากกว่า ตัวที่เราจะได้รับและลูกจะได้รับคือความตัวเป็นตัวของเขาด้วยท่านอาจารย์ลองคิดดูนะคะว่าสมมติถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเขาพร้อมที่เขาจะมาดูแลเรากับลูก
อืม
แล้วความสุขของตัวเขาล่ะเขามีความสุขตรงนั้นจริงหรือเปล่าหรือมีความสุขณในเวลานั้นเท่านั้นคือในปิ่นคิดว่าคนเราอะค่ะมันมีจิตใจที่อยากที่จะสมมติอยากจะได้อยากจะรู้จักเราอยากจะคบเราในตอนแรกสมมติว่าเขารับได้นะเขารับได้เขารับลูกเราได้เขารับเราได้แต่ในวันหนึ่งที่ลูกเราไม่น่ารัก
อืม
ในวันหนึ่งที่ลูกเรามีปัญหาหรือในวันที่เรามีปัญหาจริงๆบางทีปัญหาเรากับลูกเรายังแก้ยากเลยในเรื่องบางเรื่องที่เรายังต้องคุยกับน้องบ่อยๆซ้ำๆอย่างเงี้ยในเรื่องพฤติกรรมอย่างเงี้ยค่ะแต่ในมุมของคนอีกคนนึงอ่ะเราก็อย่าเห็นแก่ตัวที่ว่าเขาต้องมาดูแลลูกเราเพราะนี่ไม่ใช่ลูกเขา
นี่แสดงว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ชายสักคนหนึ่งเขาบอกไม่เป็นไรหรอกน้องโปรดนี่ก็คือ เป็นลูกของเขาเลยล่ะเขาไม่ได้รังเกียจอะไรเขาก็รักเหมือนกับพ่อเนี่ยเชื่อไหม
ปิ่นคิดว่าเขารักแต่รักเหมือนกับพ่อปิ่นไม่เชื่อ
อืม
เพราะไม่มีใครหรอกค่ะที่จะรักลูกคนอื่นได้ที่ไม่ใช่ลูกตัวเองเท่ากับพ่อแม่ของเขา
จริงหรือเปล่าอาจารย์นัง
จริงค่ะจริงสายเลือดมันสำคัญ
อืม
ค่ะความผูกพันมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรทีนี้ถ้าเขาไม่ได้ผูกพันด้วยการเป็นสายเลือดกันมาเนี่ยมันค
ยาก
งมีประเด็นได้ง่ายแหละแล้ววันหนึ่งที่พอมันไม่น่ารักขึ้นมาใน
อืม
ใช่
moment นั้นระหว่างคนสองคนสามคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะมันก็จะถูกตัดสิน
อาจารย์อังนี้มีลูกสาว
ค่ะ
และตอนนี้โตแล้วด้วย
13 ขวบค่ะ
นั่นแหละ13 ขวบถ้าสมมุติว่ามีผู้ชายอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย ไอ้ดราม่าต่างๆที่อาจจะเป็นเรื่องของศิลปินดาราบทละครหรือข่าวทั่วๆไประหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงไอ้นี่คิดไหม
คิดค่ะท่าน
อืม
คิดค่ะห่วงมากเรื่องนี้คือซีเรียสมากเหมือนกันว่าเรามีลูกสาวแล้วก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่ายังต้องอยู่กับลูกทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันสองคนเป็นส่วนใหญ่เพราะถ้ามันมีอีกคนหนึ่งเข้ามาค่ะมันก็จะมีพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยกันซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นจะดีแท้แน่นอนแค่ไหนเพราะว่าการที่เรากลั่นกรองเขานะขณะที่เขามาจีบเราอ่ะมันเป็น
อืม
moment ที่สวยงามไหมคะเราไม่เห็นข้างหลังที่แท้จริงหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นนะคะถ้า
อืม นี่ไง
ค่ะ
ผมจึงถามตั้งแต่แรกทั้งจันปิ่นจันอังว่า พอ
ไม่
มีบทเรียนเรื่องของการที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยทำให้เกิดความระแวงผู้ชายไปหมดเลย
ไม่ขนาดนั้น
คือ <laughs> จะว่าระแวงก็ไม่ใช่ระแวงนะคะคือปิ่นคิดว่าเราไม่เห็นแก่ตัวซึ่งกันและกันดีกว่า
<laughs> ใช่ค่ะ ได้
คืออย่างสมมติว่าอย่างที่ท่านถามคำถามว่ามีบทเรียนอะไรบทเรียนจริงๆนะบทเรียนหลักของปิ่นเลยอะคือความเห็นแก่ตัว
อืม อืม
ของทั้งสองฝ่าย คือจริงๆคนทุกๆคนนะคะมันมีความจิตตรงเนี้ยอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ามองโลกในแง่ร้ายทั้งหมด
อืม อ่า
หมายถึงว่าคำว่าความไม่เห็นตัวคือเราไม่ควรเอาเขา มาผูกพันภาระพันธะกับเราและเราก็ไม่ควรไปผูกพันภาระและพันธะกับเขา
นี่คิดกันเลยเหรอว่า
<laughs> ไม่
ลูกพ่วงเรือพ่วงเนี่ยเป็นภาระ
เป็นของคนอื่นใช่แต่ของหนูไม่ใช่ สมมุติกับคนอื่นนะคะกับคนอื่นคือจริงๆคนที่เข้ามาใหม่นี่คือคนอื่นของเรานะเพราะว่าในวันนี้เขายังไม่ใช่คนในครอบครัวเราเพราะว่าการที่เขาเข้ามาถูกไหมคะเขาเพิ่งเข้ามาหรือเราเพิ่งรู้จักอ่ะมันคือสิ่งที่เราไม่รู้จักเขาดีพออย่างบางทีคนที่เรารู้จักมานานๆอ่ะพอมาสุดท้ายแล้วอ่ะความคิดบางความคิดเรายังไม่รู้เลยนี่คือความคิดของเขาจริงๆหรอ
อื
อืม
เรารู้จักมาเนี่ยเรารู้จักกันมาเป็น10ปี20ปีสำหรับอดีตของปิ่นนะคะแต่สำหรับคนอื่นๆเหมือนกันเพื่อนหรือไม่ทั้งเป็นญาติเราเนี่ยในบางทีบางคำพูดหรือบางความคิดเรายังไม่คิดเลยนะว่าคนนี้จะคิดแบบนี้ได้
ม
ถามจริงๆว่า
ค่ะ
เสียใจกับการตัดสินใจกับคนที่เป็นพ่อของลูก ตอนนั้นมากน้อยแค่ไหน
จริงๆคำถามนี้ชอบมากนะท่านเพราะว่า ตอนที่ตัดสินใจเนี่ย ถึงวันนี้ถามว่าเสียใจไม่เคยเสียใจเลยค่ะรู้สึกดีมากว่าเราตัดสินใจดีที่สุดแล้วก็ทำดีที่สุดด้วยเพราะว่าเวลาที่ตอนที่อังตัดสินใจจะไม่อาจจะไม่แน่ใจว่าคู่อื่นตัดสินใจยังไงแต่คู่ของเราเนี่ยอังมองว่าปัญหาของพ่อกับแม่คือปัญหาของพ่อกับแม่
อืม
ปัญหาของพ่อกับแม่ไม่ใช่ปัญหาของลูก
อืม
เพราะงั้นการตัดสินใจเลิกกับสามีเนี่ยก็เพราะว่าเราปัญหาของเราสองคนทีเนี้ยไม่เคยห้ามสามีเรื่องลูกค่ะอดีตสามีเขาจะมีสิทธิ์ได้ทุกมิติของลูกเพราะเชื่อว่าเด็กมีสิทธิ์ทำบุญกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพ่อแม่ก็มีสิทธิ์ดูแลลูกเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ดูแลลูกทุกประเด็นอังจะเปิดโอกาสเรื่องนี้กับลูกเต็มที่เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี moment กับลูกได้เต็มที่เช่นกันเราก็จะ support ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อกับลูกอยากไปหาไปไหนเดี๋ยวส่งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็มีความสุขมากขึ้นเพราะว่าในส่วนที่เขาอยากเจอลูกเขาก็ได้เจอเขาก็ดูแลลูกของเขาได้เต็มที่
ขนาดดูแลกันขนาดนี้ถ้าสมมติจะ return เขา เขาพบแล้วจุดวกกลับมาได้
ยูเทิร์น
<laughs> แหมท่าน
พร้อมไหม เออ
บอกแล้ววันที่เราก่อนจะตัดสินใจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี้เรากรองนานนะคะท่านอังใช้เวลานานพอสมควรพยายามให้เขากรองได้เต็มที่เลยว่าคุณจะเลือกจะไปยังไงต่อกันอะไรเงี้ยค่ะจนวันนึงเราบอกว่าเอ้ยเราโอเคละเราเอาชอบมิตินี้ละเราจะเลือกช่องทางนี้
อืม ไม่แต่ทางวกกลับมันยาวไปหน่อยไง
ทีนี้พอวันที่ตัดสินใจตรงนั้น เราชัดเจนแล้วไงคะว่าเราอยากเลือกทางไหน
อืม
เคยพยายามลองกันไหมก็ว่าก็คือลองใช้ลูกเป็นตัวตั้งเราก็เคยเห็นลูกวันที่เขาแซดที่แบบ
อืม
พ่อแม่เพราะไม่มีพ่อเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเห็นนะคะถ้า
อ่าอ่า
อืมอืม
มุมนี้ทำให้เราร้องไห้ได้เหมือนกันเพราะว่าหลายครั้งเราพาลูกไปเที่ยวกับครอบครัวเพื่อนน่ะลูกเราก็จะวิ่งตามพ่อเพื่อนเราก็จะช็อกนิดนึงค่ะว่าแบบเขาอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ค่ะ อ่าใช่
ณจุดตอนนั้นเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรากลับไปดีเพื่อลูก
อึ้ง จริงๆก็เคยพยายามที่จะลองคุยกันใหม่ก็ได้ค่ะผู้ใหญ่หลายท่านก็บอกว่าลองคุยกันไหมเราก็บอกว่าเราลองคุยกันดูแต่เราพบว่าสุดท้ายคือสิ่งที่ดีที่สุดคือจุดนี้แหละดีกว่าค่ะ
อืม คำถามเยี่ยมกับปิ่น ปิ่นเคยเจอตรงนั้นบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ทำไม
อ่าที่ไม่เคยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ ทุกคนมีอนาคตของตัวเองไปแล้ว
อืม
ทุกคน เดินเส้นทางที่ตัวเองเลือกแล้วเพราะฉะนั้น ปิ่นไม่เคยคิดที่จะเสียดายหรือว่ากลับไปในสิ่งที่เราเลือกแล้วเช่นกัน
สมมุติว่าเขาเลิกใหม่เลิกคนนั้นแล้วที่เขาไปเนี่ยแล้วกลับมาหาปิ่นณวันนี้ ปิ่นจะ ตัดสินใจโอเคไหมหรือจะบอกอะไรยังไงไหม
เอาเป็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ในความคิดเลยดีกว่า ใช่
ถ้ามันเป็นไปได้สมมุติไง
อืม
เรื่องสมมุติคือเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แน่ใจ
เพราะเราไม่เคยสมอันนี้ไม่ใช่สมมติฐานนะคะคือคำว่า
จริงอะนะ
อืม
สมมุติถ้าสมมติฐานเราต้องพิสูจน์แต่คำว่าสมมุติคือสิ่งที่เราคิดและมันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามแบบชาวบ้านแบบท่านผู้ชมกำลังอยากถามอยู่อะหัวใจสี่ห้องเนี่ยตอนนี้อาจจะบอกเขาไม่อยู่เลยว่างเปล่าหรือว่ายังมีอยู่บ้าง
ค่ะ
มันมีวันเวลาที่ดีนะคะที่เรารู้สึกว่าวันนั้นเรามีความสุข แต่ถามว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวใจค่ะมันอยู่ในความทรงจำมันอยู่ในความทรงจำที่
อืม แสดงก็ยังมีความทรงจำดี
มีค่ะไม่มีทางที่เราจะลืมสิ่งที่เรามีความสุขในชีวิตที่สุดในวันวันหนึ่งได้
ๆอืม
ไม่มีวันนั้นที่เราจะลืมไปไม่มีวันที่เราลืมวันที่เราเดินทางมาด้วยกันได้
ซึ่งเดินทางมาด้วยกันแล้วมาถึงอีกวันหนึ่งที่มันวันที่แซดที่สุดอะ ไอ้สองอันเนี่ยถ้ามาหักกลบลบหนี้แล้ว มันมีอะไรมากกว่ากัน
ปิ่นยังเลือกความทรงจำที่ดีอยู่นะคะ คือถ้าในวันหนึ่งอะค่ะ
อืม
ถ้าเราอินพุตในสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาในตัวเองเยอะๆคือในวันที่แซดถ้าคือพูดถึงจุดที่แซดในวันนั้นอะคือแซด
อืม
ทุกอย่างเลวร้ายทุกอย่างแย่มากๆแต่ณวันนี้เมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเราจะคิดขึ้นมาได้เองว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆเรื่องที่ผ่านมามันคือบททดสอบของเราที่เราต้องเจอนั่นแหละ แล้วในวันที่เรามีความสุขอะเรามีความสุขมากกว่าวันที่เรานอนร้องไห้แน่นอน
เช่นเดียวกัน ระหว่างวันที่แซดที่สุดกับวันสมหวังมากที่สุดเนี่ยพอมาหักกลบลบหนี้แบบสาวใต้เนี่ยคิดว่า อะไรมากกว่ากัน
ทุกวันนี้มีความสุขมากนะท่าน
เหรอ
ค่ะทุกวันนี้มีความสุขมากมี
ลืมไม่วันที่มีความสุขแรกๆไปเลยเหรอ
คือ เราก็ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรความสุขที่แท้จริงคือการที่เราได้ใช้ชีวิตของเราเองได้เลือกในทางที่เราเป็นแล้วก็ได้ดูแลคนที่เราอยากดูแลจริงๆก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาเลยค่ะเรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันบางทีก็มองเขาเป็นครอบครัวคนหนึ่งเหมือนญาติพี่น้องคนหนึ่งที่เราต้องดูแลกันก็ยังบอกเสมอว่าถ้าคุณไม่มีใครดูแลเดี๋ยวเราดูแลไม่ต้องห่วงหรอกใช้ชีวิตสบายๆได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม อืม
ขออยู่ตรงนี้แหละที่แบบที่ที่เราสบายใจไม่ได้ปิดนะคะถ้าไม่ได้ปิดแบบว่าไม่มี <laughs> ไม่รับใครอีกแล้วไม่ขนาดนั้นแต่ว่ากรองเยอะๆ
อืม <laughs> คำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
ลูกเนี่ย คงมีสักช่วงหนึ่งที่อาจจะถามว่าพ่ออยู่ไหนพ่ออะไรยังไงหรืออย่างเช่นว่าวันพ่ออะไรต่างๆเนี่ยเคยอธิบายคือจะบอกกับลูกยังไง
อ๋อค่ะ จริงๆอังอาจจะไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นคือเราเลี้ยงลูกแบบเป็นคนต่างอย่างท่านรู้ว่าหนูเป็นคนต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นหนูมาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็ครอบครัวพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดคุณพ่อเสียแล้วคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดก็อยู่กรุงเทพด้วยตัวเองแล้วก็เวลามีครอบครัวเราก็มีกันแค่3-4คนในครอบครัวเพราะฉะนั้นพอมีปัญหาปุ๊บลูกรู้ค่ะท่าน
อืม อืม อืม
ลูกรู้ทุกเรื่องแล้วให้เขารู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่เขารู้
เขาเริ่มตั้งแต่2 ขวบปัญหาก็คือประมาณ3 ขวบค่ะแต่ว่าก็ให้รู้ในมุมที่เขาควรจะรู้ได้ค่ะหรือว่าไม่ได้ปกปิดเขาแต่ก็บอกเขาเสมอว่าปัญหาของผู้ใหญ่คือของผู้ใหญ่นะลูกไม่เกี่ยวกับหนูพ่อยังรักหนูแม่ยังรักหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเด็กก็จะโตมาด้วยความเข้าใจ
อืม แล้วตอนนี้เขาวัยรุ่นละ13เนี่ยเขาถามบ้างไหม
วันโอ้ท่านค่ะจริงๆเขารู้ทุกเรื่องในมุมนี้แปลว่าเขาต้อง agree กับหนูนะการที่หนูจะเดินออกแปลว่าเขา agree แล้วเขาตกลงกับแม่แล้วว่า
อืม
แม่ค่ะแม่ไปอยู่กับไปกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมุมนี้นะคะบางทีที่เรารู้สึกว่าหนูโอเคหรือยังลูกหนูโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะพอถึงจุดเนี้ยเขาอยากเจอพ่อเขาได้เจอไม่เคยปิดกั้นเรื่องพ่องั้นเขาจะมีสิทธิ์เจอพ่อได้ทุกรูปแบบที่เขาอยากเจออยากไปเที่ยวด้วยกันอยากไปนอนด้วยกันไปได้เลยส่งหมดค่ะ
อืม อืม แม่เลี้ยงเดี่ยวแบบปิ่นตอบลูกว่ายังไง
น้องจริงๆตอนนั้นน้องยังเล็กอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์อังพูดถูกต้องเด็กรับรู้ได้
ได้
อืม
โดยไม่ต้องผ่านคำพูด
ใช่
เขาจะเห็นทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไปเป็นสิ่งแวดล้อมที่เขาเปลี่ยนไปแต่แค่เราไม่ได้บอกกับเขาอย่างชัดเจน ว่า มันเกิดอะไรขึ้นในความที่เกิดอะไรขึ้นคือเราไม่ได้บอกว่าโอเคนะเราจะแบบ ห่างกับทางนั้นมาเผอิญตอนนั้นเป็นสถานการณ์โควิดด้วย
อื
มันเลยทำให้แบบ
ม ไม่นาน
การที่เราไปพบปะพูดคุยหรือเจอกันมันน้อยแต่พออย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดเป็นเทศกาลต่างๆนะคะจะพาไปแต่ก่อนก็จะแบบพาไปเที่ยวทะเลด้วยกันเช้าไปเย็นกลับอย่างเงี้ยค่ะยังมี activity แบบนั้นอยู่เพื่อให้เขารู้สึกว่า อย่างที่บอกค่ะไม่มีใครที่จะแทนคุณพ่อกับแม่เขาได้ในชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะเช่นเดียวกันว่าเราก็พยายามทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เราจะเติมเต็มให้เขาได้ในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
อืม อืม
ท่านผู้ชมครับเสียดายเวลาหมดเวลาจริงๆนะครับผมคิดว่าที่เราพูดคุยกันมาณวันนี้อาจจะบอกว่าเป็นแค่ภาคหนึ่ง คำถามของท่านผู้ชมคงมีในใจแน่นอนว่าเอ๊ะก็สวยแบบนี้ มันน่าจะเลือกได้เอ๊ะเป็นเพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเปล่าจึงไม่เลือกเราก็เริ่มสงสัยต่ออีกว่า เอ๊ะแล้วผู้ชายในอุดมคติเขาจริงๆตอนนี้นะหลังจากที่มีประสบการณ์ต่างๆเยอะแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไร ผมเชื่อแน่ว่าท่านผู้ชมอยากจะรับรู้อยากจะชมตรงนี้ เดี๋ยวเราจัดให้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ